สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเราในวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆน้าๆมา หมักเหยื่อ เพื่อที่จะ ไปตก ปลาแม่น้ำนะครับ นี่ก็ เราจะใช้ ลำระเบิดนะครับ2ถุง แล้วก็ คนชอบเยอะ1ถุงครับ แล้ววันนี้ผมจะมีตัวเสริมครับ เป็น เหยื่อซูเปอร์แจ็คครับ เป็นเหยื่อตกปลาเกล็ดปลาหนังครับ แล้วก็ น้ำหมักครับน้ำหมักลูกยอ เดี๋ยวเรา มาชมวิธีการ บ่มเลยครับ ขั้นตอนแรกเราก็ ใส่ลำระเบิดลงไปก่อนครับ2ถุง ลำระเบิดนี่กลิ่น จะหอมมากครับ ผมชอบใช้ลำระเบิด เราก็ใส่ ซูเปอร์แจ็คลงไปครับ เหยื่อตกปลาซูเปอร์แจ็ค อันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับผมลอง ดูครับเผื่อ ได้ผลดี ลองสูตร ครั้งแรกครับ เหมือนนึกว่าชาเขียว สี นึกว่าชาเขียวปั่น แล้วก็ใส่ คนชอบเยอะ นี่ก็เป็นสูตร เหยื่อตกปลาเก็ดตกปลาหนังได้ครับ นี่ครับ นี่ผมมีทีเด็ดครับ อันนี้เป็น กากกาแฟนะครับ ทดลองเหยื่อครับวันนี้ เดี๋ยวเรา ใส่ไปเลย รู้เรื่องครับ อันนี้ตัวละครลับนะครับ กากกาแฟ สำหรับ เหยื่อของเราที่ จะไปตกแม่น้ำครับ เราจะบ่มไว้อย่างน้อยๆก็ คืนสองคืนนะครับ เพราะว่า จะได้ กลิ่นแรงๆหน่อย แต่ถ้า ไป คลองไปอะไรก็ ไม่ต้องบ่มไว้ก็ได้ครับ ไม่ต้องหมักไว้ ก็ผสมตกได้เลย แต่ถ้า ไปแม่น้ำจะ ให้ดีก็ต้อง บ่มไว้สักคืนสองคืนครับ ยิ่งนานยิ่งดีครับ อันนี้เรา ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ใส่ น้ำหมักกุ๊กยอลงไปครับ ใส่พอประมาณ ใน โคเลโคเล ผสมให้เข้ากันครับ นี่พอเรา เอารวมกันเสร็จผสมกันเสร็จแล้วครับ ผมจะเอาใส่ถุงไว้นะครับ เพื่อไม่ให้ อากาศมันเข้า ผมจะไล่ จะใส่ถุงไว้ ชึบ ปากไว้ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็บ่มไว้สัก 2 วัน แต่ของผมนี่จะไปลงแพคืนวันอาทิตย์นะครับ อันนี้ก็วันศุกร์ คืนวันศุกร์ คืนวันเสาร์ เกือบ 3 วันครับของผม เราก็จะมัดได้ประมาณนี้ครับ ส่วนวันที่เราจะไปตกจริงๆ เราค่อยใส่ขนมปังเพิ่มครับ ผมก็จะใส่ไปถุงหนึ่งก่อน ถ้ามันน้อยหรือมันอะไร เดี๋ยวผมจะค่อยใส่เพิ่มหน้างานจริงนะครับ ส่วนสูตรวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้าได้ผลยังไง เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตอีกทีครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้สูตรนี้นะครับ เวลาไปแม่น้ำ ถ้ามีตัวก็โดนเหมือนกันครับ มีตัวเป็นกินครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆ น้าๆ ช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ